สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Nutthanan Lertapinai อยู่ชั้นมัธยมหนึ่งทับห้าเลขที่สามสิบสองครับ วันนี้ผมจะมาแก้งานเรื่องสารบริสุทธิ์และสารผสมครับ สารสมบัติของสารบริสุทธิ์และสารผสม จุดเดือด สารบริสุทธิ์มีจุดเดือดที่คงที่ แต่ในทางกลับกันสารผสมมีจุดเดือดไม่คงที่ เนื่องจากสารผสมเกิดจากสารสองชนิด ขึ้นไปมาผสมกันโดยสารที่มีจุดเดือดต่ำจะระเหยเร็วกว่าสารที่มีจุดเดือดสูง ส่งผลให้อัตราส่วนระหว่าง สารที่มาผสมเปลี่ยนแปลงไป สารที่มีจุดเดือดสูง จึงมีปริมาณมากกว่า ทำให้จุดเดือดสูงขึ้นเรื่อยๆ ดังกราฟ จุดหลอมเหลว สารสารบริสุทธิ์จะมีจุดหลอมเหลวที่คงที่ และมีช่วงอุณหภูมิการหลอมเหลวแคบ แต่ในทางกลับกันสารผสมจะมีจุดหลอมเหลวไม่คงที่ และมีช่วงอุณหภูมิในการหลอมเหลวกว้าง ความหนาแน่น สารบริสุทธิ์จะมีความหนาแน่นคงที่ แต่สารแต่สารผสมมีความหนาแน่นไม่คงที่ สูตรของความสูตรหาความหนาแน่น มวลและปริมาตรก็มีเพียงเท่านี้เอง แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะต้องดูหน่วยให้ดีๆ หากปริมาตรมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร เรามวลก็จะต้องแปลงเป็นกิโลกรัม แต่หากปริมาตรเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร มวลก็จะต้องแปลงเป็นกรัม สมบัติของของแข็ง แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของแข็งมากกว่าของเหลวและแก๊ส ของแข็งมีรูปร่างแน่นอน ไม่ขึ้นกับภาชนะที่บรรจุ สาม ของแข็งมีปริมาตรคงที่ที่อุณหภูมิและความดันคงที่ สมบัติของเหลว หนึ่ง ของเหลวมีปริมาตรคงที่เนื่องจากโมเลกุลของเหลวอยู่รวมกันเป็นกลุ่มอย่างไม่เป็นระเบียบ สอง ของเหลวมีรูปร่างไม่คงที่ รูปร่างเหมือนภาชนะบรรจุ เนื่องจากโมเลกุลของเหลวรวมกันเป็นกลุ่ม อย่างไม่เป็นระเบียบและมีที่ว่างระหว่างกลุ่มมากกว่าของแข็ง สมบัติของแก๊ส แก๊สมีรูปร่างปริมาตรไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะบรรจุ บรรจุในภาชนะใดก็จะมีรูปร่างเป็นตามภาชนะนั้น เช่น ถ้าบรรจุในภาชนะทรงกลมขนาดหนึ่งลิตร แก๊สจะมีรูปร่างเป็นทรงกลมมีปริมาตรหนึ่งลิตร เพราะแก๊สมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคโมเลกุลหรืออะตอมน้อยมาก จึงทำให้อนุภาคของแก๊สสามารถเคลื่อนที่หรือแพร่กระจายเต็มภาชนะที่บรรจุ สอง ถ้าให้แก๊สอยู่ในภาชนะที่เปลี่ยนแปลงปริมาตรได้ ปริมาตรของแก๊สจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ความดัน และจำนวนโมเลกุล ดังดังนั้น เมื่อบอกปริมาตรของแก๊สจะต้องบอกอุณหภูมิ ความดัน และจำนวนโมเลกุลด้วย ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ เป็นการเปลี่ยนสถานะของสารนะครับ ของแข็งเป็นของเหลว เรียกว่าการหลอมเหลว ดูดกลืน แปดสิบ แคลต่อกรัม ของเหลวไปก๊าซเรียกว่าการระเหย ดูดกลืน หกร้อย แคลต่อกรัม ก๊าซไปของเหลว เรียกว่าการควบแน่น คาย หกร้อย แคลต่อกรัม ของเหลวไปของแข็ง เรียกว่าการแข็งตัว คาย แปดสิบ แคลต่อกรัม ก๊าซไปของแข็ง เรียกว่าการระเหิดกลับ คาย หกร้อยแปดสิบ แคลต่อกรัม ของแข็งไปก๊าซ เรียกว่าการระเหิด ดูดกลืน แปดร้อย หกร้อยแปดสิบ แคลต่อกรัม ขอบคุณครับ